สวัสดีครับพี่
โอ้โหจูวันนี้เฮ้ยพี่คุณหรือน้องคุณผมไล่ไม่ถูกจริง
ดวงดาวน้อยเป็นพี่สาวคนที่10ครับผมเป็นลูกชายคนที่14ครับผม
ๆอ๋อเหรอ คุณก็เป็นน้องเขา
ผมเป็นน้องครับ
เออเป็นไง พี่คุณชกเป็นไงบ้าง
สุดยอดมากครับก็วันนี้ถือว่าดวงดาวน้อย
เออ
ซ้อมชกเหมือนซ้อมครับผมแล้วก็เขาตั้งใจครับก็สมควรได้รับครับเพราะว่าเขาตั้งใจมากๆทุ่มเทมากๆครับ
อืมแสดงว่าคุณมีส่วนในโบนัสก้อนนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่ทั้งหมดครับแต่ว่าทุกคนช่วยกันครับผมเป็น
อ๋อช่วยกัน
ส่วนเล็กๆครับแต่ว่าผมยกเครดิตให้ตัวเขามากกว่าครับเขาตั้งใจครับ
อืม เรื่องของหมัดคุณช่วยติวจริงอ่ะ
ก็มีเล็กน้อยครับก็เราก็พอมีประสบการณ์แต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นครับสำหรับผมผมมองว่าความรู้เล็กๆน้อยๆในการชกสากลมันก็จะมีเหลี่ยมการออกหมัดการเกร็งกล้ามเนื้อคนละส่วนอะไรแบบนี้เราก็เอามาปรับใช้มากกว่า
อือฮึ อืมเอามาแดปเนาะ
ใช่ครับทั้งผมทั้งรถถังทั้งหลายๆคนคือเราช่วยกันครับ
อืมก็เลยกลายเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของดวงดาวน้อยเนาะ
ใช่ครับและบวกกับเขาตั้งใจด้วยใช่ครับใช่ครับ
เออเจอกับโมโมกาวได้ยังอันนี้เข้าเรื่องเลยเจอได้ยัง
สำหรับผมผมมองว่าถ้าตัวผมเองผมคิดว่าเขาเจอได้แล้วครับแต่ว่าเกมการชกเป็นยังไงเราก็ไม่รู้หรอกแต่ผมคิดว่าเราเจอได้ครับเพราะว่าเขาตั้งใจแล้วก็เขาตั้งใจซ้อมคือยังไงขึ้นไปบนเวทีสนุกแน่นอนสำหรับผมผมคิดว่า
อืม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 
อยากให้เจอเหมือนกัน
อืมคือแพ้ชนะไม่รู้นะแต่รับรองว่าคนดูจะได้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอน
<laughs> แล้ว ใช่ครับแล้วคนดูก็คงอยากจะดูเหมือนที่ผมอยากจะดูแน่นอนเพราะว่า
อืมอืมอืม
หลายๆคนก็มีในโซเชียลครับเขาก็เอาภาพไปประกบกันไป VS กันบ้างอะไรบ้างแต่ผม
อืม
ในตัวผมเองก็มองลึกๆในใจครับเพราะว่าเราก็อยากให้พี่สาวเรา
อืม
ได้ชกแล้วก็ได้พิสูจน์ว่า
อืม
เราเองก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีอาวุธของเรามีประสบการณ์ของเราที่จะโชว์ขึ้นไปโชว์บนเวทีครับ
ครับสุดท้ายอีกคำถามหนึ่งถามถึงตัวคุณแล้วคุณมีโปรแกรมตอนไหนครับ
ก็ต้องรอติดตาม
ตอนนี้
<laughs> รอติดตามครับก็น่าจะ ต้นปีครับประมาณนี้ครับรอติดตามอยู่
ก็ประมาณต้นปีอะเนาะ
ประมาณนั้น
เออพวกเรารอเชียร์คุณอยู่นะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับบังจูครับขอบคุณครับ
ครับผม